แม้เมืองนาตรังจะยังมีอะไรในความสวยงามอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจ แต่เวลาแห่งการทำงานของพวกเรา มันจำกัด สั้นเสียจนผมต้องแอบสัญญากับตัวเองว่า สักวันหากมีโอกาส ผมจะกลับมาใช้เวลาทำความรู้จักกับที่นี่ให้มากกว่าที่เป็นอยู่ และไม่แปลกใจว่าทำไมเมืองแห่งนี้จึงมักจะถูกนักท่องเที่ยวต่างชาติชาวยุโรประบุให้จัดอยู่ในโปรแกรมของการท่องเที่ยวในเวียดนามด้วย เช้าตรู่ของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมและคณะทีมงานชุดสำรวจเส้นทางมิตรภาพสู่อินโดจีน จึงจำใจต้องลาจากเมืองนาตรัง ทั้งทั้งที่หลายคนในทีมงานยังหลงไหลติดใจเสน่ห์แห่งความสวยงามของบรรยากาศเมืองชายทะเลแห่งนี้ พวกเราใช้อนุสาวรีย์ริมหาดกลางเมืองนาตรังเป็นจุดเริ่มต้นวัดระยะเส้นทางสำหรับการสำรวจช่วงที่สี่ ซึ่งมีที่หมายปลายทางอยู่ที่เมืองดานัง และจากการตรวจสอบแผนที่ผมพบว่า วันนี้มันจะเป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดของการสำรวจเส้นทาง เพราะเมืองดานังตั้งอยู่ห่างขึ้นไปทางเหนือจากเมืองนาตรังถึงประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ในขณะที่ข้อมูลความไกลของระยะทางถูกแจ้งให้ทีมงานทุกคนรับรู้ หลายคนถึงกับตีสีหน้าเบื่อหน่าย ราวกับสำลักความเมื่อยขบที่ยังมาไม่ถึง แต่เมื่อคุณสมศักดิ์บุรพาพิพัฒน์ผู้ทำหน้าที่หัวหน้าชุด และเป็นเพียงผู้เดียวที่เคยผ่านเส้นทางสายนี้บอกกับพวกเราว่า เส้นทางจากนาตรังขึ้นไป คือเส้นทางที่จะขนานไปกับทะเลจีนใต้ ชนิดเกือบจะเอื้อมมือไปสัมผัสไอเข็มได้ และมันคือถนนสายที่สวยที่สุดสายหนึ่งของเวียดนาม คำพูดดังกล่าวมันจึงเหมือนคำปลอบประโลมที่ปลุกให้ทุกคนค่อยมีสีหน้ากระชุ่มกระชวยขึ้น และการเดินทางสำรวจก็ยังคงดำเนินต่อไป สัปดาห์นี้ รายการเพราะว่าฟ้ากว้าง ขอนำบันทึกรายงานการสำรวจเส้นทางสายมิตรภาพสู่อินโดจีนในช่วงที่สี่ อันได้แก่เมืองดานังมาเสนอกับท่านผู้ชม โปรดอดใจรอสักครู่ครับ เส้นทางนับตั้งแต่ออกจากเมืองนาตรัง แม้บางช่วงจะตัดผ่านทุ่งราบเชิงเขา และกินลึกเข้ามาในแผ่นดิน แต่สภาพส่วนใหญ่เป็นเส้นทางที่ตัดลัดเลาะไปตามริมไหล่เขาเรียบชายฝั่งทะเลจีนใต้ ความสวยงามของเส้นทางทำให้ผมกับทีมงานลืมเรื่องความไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรของวันนี้ไปเสียสนิท บ่อยครั้งที่พวกเราหยุดแวะเก็บภาพทิวทัศน์อันสวยงามระหว่างทาง จนผู้นำทางชาวเวียดนามประจำคณะต้องคอยกระตุ้นเตือนให้เดินทางกันต่อ หลายครั้งที่ผ่านหัวเมืองใหญ่น้อยที่น่าสนใจ ผมและช่างภาพได้แต่เร่งรีบเก็บภาพอย่างฉาบฉวยโดยที่เวลาไม่เอื้อให้เราเก็บข้อมูลรายละเอียดได้มากไปกว่าที่เป็นอยู่ ระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรของการเดินทางจากเมืองนาตรัง ทำให้เมื่อวานคณะทีมงานชุดสำรวจของเรามาถึงเมืองดานังดึกดื่นเกินกว่าที่จะเก็บข้อมูลอะไรได้ วันนี้ผมกับทีมงานจึงเริ่มต้นทำงานกันตั้งแต่เช้า ดานัง เมืองใหญ่อันดับสี่ของประเทศเวียดนามที่มีประชากรราว สี่แสน คน แม้จะมีภูมิประเทศตั้งอยู่ใกล้กับทะเล แต่ตัวเมืองกลับไม่ได้ใกล้ชิดริมทะเลอย่างเช่นนาตรัง แต่ดานังก็เป็นเมืองท่าทางทะเลที่สำคัญยิ่งของภูมิภาคอินโดจีนส่วนกลาง เพราะจะว่าไปแล้วเส้นทางการออกสู่ทะเลนับจากภาคอีสานของไทยหรือประเทศลาวมายังเมืองดานังนั้น อยู่ในรัศมีระยะทางไม่เกิน ห้าร้อย กิโลเมตร ที่นี่จึงมีแนวโน้มของศักยภาพความเจริญทางเศรษฐกิจสูงสุดแห่งหนึ่งของเวียดนาม ในแง่ของประวัติศาสตร์ เขตปริมณฑลของเมืองดานังในอดีตเมื่อราวกว่าพันปีก่อน ดินแดนแถบนี้เคยเป็นเขตอิทธิพลความรุ่งเรืองของอาณาจักรจาม ซากโบราณวัตถุที่บ่งบอกถึงอารยธรรมจามจึงถูกค้นพบมากที่สุดที่นี่ เบาตังจาม คือพิพิธภัณฑ์จามตั้งอยู่ใจกลางเมืองดานัง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โดยวิทยาลัยฝรั่งเศสภาคพื้นเอเชียบุรพาใช้เป็นสถานที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุศิลปะสมัยจามที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเวียดนาม และได้รับการยกย่องว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บสะสมศิลปะโบราณสมัยจามที่ใหญ่ที่สุดของโลกอีกด้วย ภายในพิพิธภัณฑ์ประกอบด้วยมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมจามหลายยุคหลายสมัย นับตั้งแต่ศตวรรษที่สี่ถึงสิบห้า ซึ่งเป็นงานแกะสลักหินทรายที่รวบรวมมาจากแหล่งโบราณสถานหลายแห่ง เช่น อินทราปุระ เควียนไม ไมซัน สิมหาปุระ บินดิน และส่วนอื่นๆอีกหลายแหล่งในเขตกวางนำ ศิลปะของโบราณวัตถุชนชาติจามเหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาที่เริ่มจากยุคสมัยเมื่อชนชาติจามนับถือศาสนาฮินดูเมื่อก่อนศตวรรษที่สี่ ซึ่งมักสร้างเป็นแท่นอุโรจา มีสัญลักษณ์เป็นรูปเต้านมของสตรี และศิวลึงเป็นองค์ประธานในการประกอบพิธีศาสนกิจอันเป็นอิทธิพลโดยตรงจากอินเดีย แต่ในช่วงต้นของศตวรรษที่สี่เป็นต้นมา ชนชาติจามเริ่มเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธในนิกายมหายาน ศิลปะงานแกะสลักจึงหันมาสร้างพระพุทธรูปสำหรับสักการะบูชาแทน นักโบราณคดีที่ศึกษาศิลปะสมัยจามได้ให้ข้อสังเกตไว้ว่า งานศิลปะของจามนั้นได้รับอิทธิพลมาจากทั้งอินเดียชวาขอมและไดเวียดซึ่งแบ่งออกเป็นช่วงใหญ่ๆสองช่วงคือ ในช่วงก่อนศตวรรษที่สิบงานศิลปะของชนชาติจามได้รับอิทธิพลบางส่วนจากชวา มีรายละเอียดลึกซึ้งและอ่อนช้อยงดงามเพราะมีการค้าขายติดต่อกับชวา ไม่มีการศึกรบพุ่งกันระหว่างอาณาจักรเท่าใดนัก แต่ในช่วงระหว่างศตวรรษที่สิบถึงสิบสี่จนสิ้นสุดยุคจามอันเป็นช่วงเวลาที่อาณาจักรจามเริ่มเสื่อมอำนาจลง และมักเกิดศึกสงครามกับชนชาติข้างเคียง อย่างอาณาจักรของชาวเวียดที่อยู่ทางเหนือ หรืออาณาจักรขอมที่อยู่ทางด้านตะวันตก ศิลปะจามในยุคนี้จะเป็นช่วงที่รับเอาอิทธิพลทางศิลปะจากขอมและไดเวียดและค่อนข้างขาดรายละเอียด ความแตกต่างของยุคสมัยศิลปะแห่งชนชาติโบราณในพิพิธภัณฑ์จาม จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะเปรียบเสมือนหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกถึงการหลั่งไหลของอารยธรรมจากแหล่งต่างๆของชนชาติรอบๆอินโดจีนมาสู่ดินแดนนี้ ก่อนการก่อตัวเป็นปึกแผ่นของชนชาติเวียดนาม ห่างจากเมืองดานังลงมาทางทิศใต้ราว สิบเอ็ด กิโลเมตร โงฮั่นเซิน หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านุนนอนเนือก ซึ่งรู้จักกันในชื่อทั่วๆไปว่าภูเขาหยก คือสถานที่น่าสนใจอีกแห่งของเมืองดานัง ที่นี่เป็นกลุ่มเขาหินที่มียอดโดดเด่นอยู่ห้าลูก ประกอบด้วยถ้ำมากมายหลายแห่งอยู่ภายในภูเขากลุ่มนี้ มีเรื่องราวปรัมปราตามตำนานเล่ากันว่า แต่เดิมโงฮั่นเซินเป็นเกาะห้าเกาะที่ถือกำเนิดจากหยก และเป็นตัวแทนแห่งธาตุทั้งห้าของจักรวาล จึงมีชื่อเรียกเฉพาะของเขาแต่ละลูก อันได้แก่ ทุยเซินหมายถึงน้ำ มกเซินหมายถึงต้นไม้ ฮวยเซินหมายถึงไฟ กิมเซินหมายถึงโลหะหรือทอง และโทเซินหมายถึงดินตามความเชื่อของชาวเวียดนามเชื่อกันว่า สถานที่ธาตุทั้งห้าเมื่อมารวมอยู่ในสถานที่เดียวกัน บริเวณนั้นจะเป็นสถานที่มงคลอันศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ในกลุ่มเขาทั้งห้าลูกของภูเขาหยก ทุยเซินเป็นภูเขาลูกที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุด ภายในเขาทุยเซินมีถ้ำอยู่หลายแห่ง และจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าเมื่อยุคสมัยที่อาณาจักรจามเรืองอำนาจอยู่ในแถบนี้ ถ้ำแห่งโงฮั่นเซินเคยถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาฮินดู หลายร้อยปีที่ผ่านมา โงฮั่นเซินได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาของชาวเวียดนาม และได้มีการแกะสลักพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และพระโพธิสัตว์ขึ้นจากหินสีเขียวที่พบภายในถ้ำ โดยช่างแกะสลักฝีมือดี ซึ่งถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปแกะสลักที่งดงามที่สุดเท่าที่พบในภาคกลางของเวียดนาม พระพุทธรูปทั้งสององค์นี้มีประวัติเล่ากันว่า ช่างแกะสลักได้เพียรพยายามทุ่มเททำงานจนกระทั่งสำเร็จลงพร้อมๆตัวเองได้สิ้นชีวิตในวันสุดท้ายของการสร้างศาสนประติมากรรมที่ตั้งใจ ด้วยเหตุนี้ชาวเมืองจึงได้ร่วมมือกันสร้างสุสานอุทิศให้แก่ช่างผู้บากบั่นด้วยจิตศรัทธา ร่างของประติมากรถูกฝังอยู่ในสุสานที่สร้างขึ้นอยู่ตรงบริเวณเชิงเขาโง่ฮั่นเซินด้านทิศตะวันออกซึ่งหันหน้าสู่ทะเลจีนใต้ ไว้เป็นอนุสรณ์มาตั้งแต่เมื่อราวตอนต้นศตวรรษที่สิบแปด เรื่องราวของตำนานเกี่ยวกับที่มาของชื่อโง่ฮั่นเซิน ยังมีเรื่องเล่ากันในอีกรูปแบบหนึ่งว่า ภายหลังจากที่ช่างได้แกะสลักพระพุทธรูปองค์ใหญ่และพระโพธิสัตว์ภายในถ้ำเขาทุยเซินจนสำเร็จแล้ว ได้เกิดเหตุน่าอัศจรรย์ขึ้น โดยผิวองค์ของพระพุทธรูปทั้งสองเกิดนิมิตเป็นสีเขียวคล้ายหยกชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเมืองที่เลื่อมใส จนเชื่อกันว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นความมหัศจรรย์ของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แสดงออกมา นับแต่นั้นหมู่ภูเขาทั้งห้าแห่งนี้จึงถูกชาวบ้านเรียกขานกันว่าโง่ฮั่นเซิน อันหมายถึงภูเขาหยกนั่นเอง การเดินชมถ้ำต่างๆในภูเขาแต่ละลูกนั้น ชาวเมืองตัวน้อยๆจะมาคอยทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์เพื่อหารายได้พิเศษ เด็กตัวเล็กๆเหล่านี้ ต่างล้วนสามารถบอกเล่าความเป็นมาของประวัติภูเขาหยกได้เป็นอย่างดี และผมก็ได้ข้อมูลส่วนหนึ่งจากเด็กน้อยแห่งภูเขาหยกมาประกอบบันทึกรายงานหน้าที่ว่าเกี่ยวกับโง่ฮั่นเซิน จากงานแกะสลักหินแห่งภูเขาหยก หมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับโง่ฮั่นเซิน จึงคล้ายได้รับเอางานศิลปะแกะสลักหินมาเป็นมรดก เพราะอาชีพที่ทำรายได้ให้กับหมู่บ้านแห่งนี้คืองานประติมากรรมและจิตรกรรมจากหินแกรนิต งานศิลปะการวาดสลักภาพลงบนแผ่นหินแกรนิต ดูจะเป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านแห่งนี้มากที่สุด ช่างจิตรกรรมหินจะค่อยๆบรรจงใช้เครื่องกรออันเล็กๆจารึกรายละเอียดให้ปรากฏเป็นภาพเหมือนลงบนแผ่นหินที่ขัดเงาจนเรียบ และมันคืองานวิจิตรศิลป์ที่น่าสนใจอีกอย่างของเมืองดานัง ซึ่งผมและทีมงานของเราเก็บเกี่ยวมาเป็นรายงานประกอบการสำรวจเส้นทางช่วงนี้ไว้ก่อนจะเดินทางจากดานัง สัปดาห์หน้าโปรดติดตามรายงานการสำรวจเส้นทางอินโดจีนช่วงต่อไป อันเป็นเส้นทางช่วงที่ห้าที่มีปลายทางอยู่ที่เมืองเว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ